นี่มาเหตุบางกลุ em ame. Em ame. ่มกันบางกลุ่มภาวนาเขาก็มาทานจามตองนะนังอิมหังปตเต ภาวังะวังลุงหากังุหากังปาจจามิปาริจจาจามีทาแตภะาพุทธเจ้าทาทพุทธเจ้าบูคาขอมอบกายถวายคตาขอมอบกายสวายโตต่อภาณันาไตอภาันาใจเือาพุทธเจ้าพุทธเจ้าาธรรมาเจ้า พาสังฆาสาวอิมาหังอจาริยาอัตาภาวังตุมหากังปาริจจาสามีคาแลภาภัวาอาจริยาภูพาเสดูมทาขอนอกกายทวายโก ชาริยาชาลียาเจับจำเลินวิปัสสนากรรมฐานชาลาสนากรรมฐานต่อไปต่อไปนิพพานะนิพพานะเมพันเดสัสิกาาสะสิกาลานัพายานัพยากรรมฐานังกรรมฐานังเอหิเอหิ คาแตนผู้เจริญขอแตนจงคือกรรมฐานเจ็บผู้ขาดเปิดกระทำคือแจงสมัครพาานี่ปันต่อไปเดิมสาธยายังรอ 挂羊脑，塞羊脑，挂挂羊 ó 塞羊脑，挂羊脑，揪脑，揪脑，揪 กะโชหมิอนิโคห์มีสุขีอัตานังกาลิฮารามีมาในชั้นเขาเจา้านะเขาจะมาถามชั้นเขาเจา้า <c oughs>